อ่ะเทมจับต่อ
เอาแล้วไง
เหลือใครไม่ตอบอีกนะ
อีกคนเนี่ย คนนี้เลย
ทำไมต้อง
เอ๊ะ
อ่านออกไหม
เหลือกี่คนนะลูก
หงหยก
หงหยกนี่แหละ
อ่านไม่ออกเฉย
มีเยอะ
ถามวันนี้ถามวันนี้ถามวันนี้
เทมถามหงหยกเลย
ทำไมถึง ท่าเดินต้อง แบบว่า
ไหนยืนทำให้ดูหน่อย
ทำให้
แต่พี่เทนทำ
คือธรรมดาเดินแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าน้องหงหยกจะคือจะแบบ
ทำไมหงหยกทำไมลูก
เดินเป็นนางแบบเหรออย่างนี้เหรอหรือไง
ไม่ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วก่อนเข้าบ้านเนี้ยหนูก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเดินนะคะ แต่ว่ามันมีวีคหนึ่งที่พอถูกทักเรื่องการเดินนะคะ มันทำให้เราไม่มั่นใจแล้วแบบ กลัวว่าคือใช่กลัวว่าหลังจะค่อมเพราะว่าบนเวทีอย่างเงี้ยเราอยู่บนเวทีคนเดียวแต่คนทั้งหมดมองอยู่ใช่ไหมคะแถมยังมีผู้ชมทางบ้านอย่างเงี้ยกลัวว่าถ้าเดินปกติแล้วหลังจะค่อมก็เลยพยายามยืด พอยืดแล้วแอนหลังมันก็เลยเอ็นไป แต่จากนั้นก็พยายาม ยืดตรงกลับมาก็โดนล้อประจำค่ะ
จากนั้นก็ไม่กลับมาปกติเลย เดินอย่างนั้น
ปกติไม่นานปกติไม่นาน ปกติไม่นาน
ก็เป็นท่าของเขาเลยเอกลักษณ์ค่ะ
เป็นท่านกกระยางเลยเหรอลูก
เป็นเสน่ห์ของเขา
เป็นเสน่ห์เขาใช่ไหมนันเป็นเสน่ห์ของหงหยก
สวยงามมาจับต่อเลย เหลืออีก2 คน
พี่แนนค่ะ
แนน
พี่แนนอยู่ไหนพี่แนนหงหยกถามใกล้มากเลย
ขอไปใกล้
ทำไม ดึกๆไม่ยอมนอน เพราะว่าอยู่ห้องผู้หญิงอะค่ะเขาจะเข้านอนเป็นคนสุดท้ายตลอดไม่รู้ทำอะไร แต่ว่าเพิ่งไปดูคลิปย้อนหลังมารู้สึกจะมีอะไรโพสอิดสีเหลืองๆไม่รู้เขาไปทำอะไรอยู่
ลืมของตลอด
ไม่ไงเขาจะรอไงรอเขาไม่รู้เขารออะไรผมจะไปนอนอยู่แล้วเขาก็นั่งรอ อะไร
รออะไรบอกมาสิ
แนน
ก็
ตอบไม่ได้เลยงงเลย
งงเลย ความจริงหนูเป็นคนทำอะไรช้าอยู่นะคะ คือแล้วก็จะลืมของลืมนู่นลืมนี่แบบอยู่ในคือ แปรงฟันเสร็จแล้วก็ลืมรีเทนเนอร์ไว้ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะเดินไปหยิบ
จะได้ sync กันใช่ไหม
ลืมของ
ลืมของแล้วบางทีก็แบบลืมแว่นไว้อีกที่หนึ่งลืมกระเป๋าไว้อีกที่หนึ่งหากระเป๋าอะไรเงี้ยแล้ว
พอดีแม่งนอนแล้วเช้า
สวดมนต์
เช้าพอดี
ก็สวดมนต์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเลยจะนอนช้ากว่าคนอื่น
ว่าจะนอนประมาณกี่โมงครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เวลา
อะไร
ดึกมาก
ที่บอกโพสอิดโพสอะไรนั่นน่ะ
ไม่ใช่ไปเขียน Post-it เหรอไม่
ไอ้ที่เหลืองๆอะไร เขียนให้ใครเหรอนายนะหงหยกบอกที่เขียนให้ใคร
ไม่รู้น่าจะ V14 ป่ะ
V4 คือใครเลิก
ผู้ชายออดออดฮะ
นั่งข้างๆกันครับ
เขียนอะไรให้เขาลูก
ก็ให้กำลังใจปกติค่ะ
อ๋อคือเราเป็นเพื่อนกันในวงการเดียวกันนะก็ต้องช่วยเหลือกันลูกอย่าไปคิดมากคือไม่มีอะไรกันหรอกลูกเข้าใจป่ะคือกำลังใจซึ่งกันและกันเข้าใจป่ะนะอ่ะ
ครับผมมาสุดท้ายเลย
อ้าวแนนจับแนนแต่มันไม่มีแล้วนี่ครับลูก
หมดแล้วเด็ก
เหลือเบล
อ่ะเหลือเบลสุดท้ายอ่ะ
ได้ข่าว ว่าพี่เบลเนี่ยกลัว สัตว์ชนิดหนึ่งมาก
เบลกลัวอะไรเบลกลัวอะไรเบลกลัว
ว่าทำไมต้องกลัวด้วยอะไรอย่างนี้แล้วน้องวันนี้น้องก็
จัดเลยดีกว่า
จัดมา
เอามา
จะไว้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 
ไปหยิบมาไปหยิบมา
จะไว้จะไว้
รักไม่เลยอ่ะ
โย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 
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อธิษฐานก่อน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  จริงๆแล้วเนี่ยนะคะน้องเบลเนี่ยจะเกิดวันที่ 25 กันยายนแต่เราก็ถือโอกาสให้พี่เบิร์ดเดย์ร่วมคนแรกให้เลย
อายุเท่าไหร่แล้วครับอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ 23 ค่ะ
โอ้
23นะคะเกิด 25 กันยายนนี้แฟนคลับทุกคนก็สามารถอวยพรน้องได้เลยนะคะอายุ 23 แล้วเป็นไรลูก
ควันเข้าตา
ตาหรือร้องไห้
กลัวจิ้งจก
อ๋อ คือกลัวจิ้งจกแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเตรียมของมาเซอร์ไพรส์น้อง ปีนี้ครบ 23มาลูก
ค่ะ
อยากได้อะไรเป็นพิเศษบ้างอธิษฐานเมื่อกี้
ก็ จริงๆก็ คือ ไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษค่ะก็อยากให้ชีวิตแบบว่าไม่มีอะไรให้มันขรุขระค่ะอยากให้ชีวิตมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรง
น่าดีที่สุดครับ
ให้คุณพ่อคุณแม่แข็งแรงก็โอเคค่ะ
ดีให้ตัวแทนจากกลุ่มนี้อวยพรน้องบีม
น้องบีมเอาบีมอวยพรบีม
ก็ขอให้เบลมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีงานเข้าเยอะๆครับานหมายถึงว่า
งานเข้าง
งานที่ผู้ใหญ่ครับเห็นว่าแบบ
เหมาะ
สมกับเบลครับขอให้เบลมีงานเยอะๆ
งานวงการบันเทิง
ครับแล้วก็ที่สำคัญครับก็อย่าตีบีมเยอะนะครับเพราะบีมเจ็บเหมือนกันครับ
ใจเย็นนี่ดีใจเกิดปีมะเมียด้วยใช่ไหม
อ๋อเหรอคะมะเมียด้วยอ่ะเห็นบอกทั้ง12คนจะมีซิงเกิลของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ไหมแม็กให้ใครเป็นตัวแทนพูดหน่อยน้องถังพูดน้องเบียร์พูดลูก
ครับก็ พวกเรานะครับทั้ง 12 คนเร็วๆนี้พวกเราก็จะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองครับผมยังไงก็ฝากพี่ๆแฟนคลับนะครับช่วยกันติดตามผลงานของพวกเรานะครับผมและที่สำคัญนะครับประมาณสิ้นปีนี้นะที่สำคัญประมาณสิ้นปีนี้เราก็จะมี
จะมีหนัง
ครับ
หนังของเบื้องหลังนะคะของ พวกเรานะคะ AF10 นะคะว่า ในการ AF เนี่ยเป็นเรียลิตี้เนี่ยพวกเราทำกันมายังไงนะคะ ก็ชื่อภาพยนตร์ว่าเรื่อง 360 องศา Behind the Dream นะคะ
ใช่ครับ
ก็อยากจะฝากทุกท่านนะคะ ติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเนาะเป็นเกี่ยวกับเบื้องหลังทั้งหมดเลยว่าพี่ๆเขาเหนื่อยกันยังไงนะคะแบบกว่าจะมาแบบดูแลพวกเราหรือว่าจะเตรียมงานเตรียมยังไงบ้างนะคะ เกี่ยวกับเบื้องหลังก็สนุกมากๆ
แน่นอนครับผม
จะได้รู้
แล้วก็ให้น้องนันฝากอะไรถึงแฟนๆที่ได้เชียร์เราทุกคนในซีซั่นนี้
ค่ะก็ขอเป็นตัวแทนน้องๆเพื่อนๆทั้ง 12 คนนะคะ กล่าวขอบคุณนะคะ ทั้งแฟนคลับทุกๆคนของทุกคนเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะของใครคนหนึ่งที่ให้กำลังใจพวกเรามาตลอด ทุกครั้งที่เราเห็นแบบพี่ๆมา ไม่ว่าจะมีของฝากหรือว่ามาเพื่อทักทายเรายังไงก็ตามมันคือกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วเราก็เชื่อว่าการที่เรามาเป็น 12 คนได้มันไม่ใช่แค่ตัวเรา แต่ว่าเราต้องมีทุกคนที่อยู่ตรงนี้คอย support เราอยู่แล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรายการที่ทำให้พวกเรามีวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากจริง
นี่ครับขอบคุณทุกคนในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะขอบคุณมากครับแล้วก็หวังว่านะคะแฟนคลับทุกคนแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะคะเอาใจช่วยแล้วก็เป็นแฟนๆนะคะแล้วก็สนับสนุนผลงานของน้องทั้ง 12 คน อยากให้ 12 คนนี้ได้อยู่ในวงการบันเทิงของเมืองไทยตลอดไปนะคะแล้วก็ได้อยู่กับสิ่งที่เป็นผลงานของน้องๆอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะคะซึ่งอยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนนิดนึงเพราะน้องเองก็เป็นนักแสดงที่มีความสามารถ
ฝีมือจริงครับ
ศิลปินนะฮะไม่ใช่แบบว่าแหมพอรักน้องก็รักแค่นี้แล้วพอแต่พวกก็จบกันไปอย่างนี้
ไม่ได้
ยังไงสนับสนุนต่อเขาอยู่ในวงการต่อไปเรื่อยๆ
ต้องอยู่กันยาวๆฮะพี่เอ็นพี่ก้องก็จัดอีเวนต์เลยฮะ
จั
ดเลย
ตลอดนะ
ไปนะ
แล้วคุณจ่ายเงินตลอดเลย
แล้วก็จัดให้ผมด้วยนะ
นะฮะก็ต้องขอบคุณนะฮะสำหรับเสื้อกล้องนะครับเป็นแจ็คเก็ตสูทสวยๆจากร้านเธียเตอร์สยามเซ็นเตอร์ชั้น 3 ครับ
ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของผมจาก Troop Gallery ครับรวมไปถึงโซฟาฉากสวยๆของ SB Furniture ด้วยครับผม
ค่ะวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอน้องทั้ง12 คนนะครับประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมีเงินทองเยอะๆนะคะอย่าลืมเลยนะครับ
ขอโชคดีครับผม
โชคดีนะครับ
สวัสดีครับ